Everyone, we are มัธยม one to มัธยม three. Today we are going to show นารายณ์ Subdue นนทก
大家好，我是大达鲁纳学校的初初中生。今天我们来表扬的是一本印度史，请你们看吧。谢谢大家。
สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วันนี้พวกเราจะมาแสดงวรรณคดีเรื่อง รามเกียรติ์ นารายณ์ตอนปราบนนทกค่ะ
หยุด เจ้าสองคนจะสู้กันทำไม ขอรู้สาเหตุของการสู้กันก่อนได้ไหม
รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกแหลมสิงห์ให้เสียงภาษาไทย เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลก โลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาสอันเป็นแกนกลางของจักรวาล และเป็นที่ประทับของพระอิศวร เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่ง นามว่านนทกที่คอยล้างเท้าเหล่าเทวดา
เจ้ายักษ์ตัวนี้ หน้าตาน่าเกลียดจัง
ที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร
ใครๆเกรงฉันจังนี่แน่
ข้าพระบาท รับใช้พระองค์เจ้า มาช้านาน ดีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแก ขอพระองค์เจ้า โปรดประทานพร ให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชร ชี้ผู้ใดก็หมวยชีวิต เพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิด เห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามานาน ด้วยพรนี้เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรง
ถึงทีข้าบ้าง เจ้าพวกเทวดาชั่ว
อะไรนะ เจ้าหลุดออกไปเที่ยวชี้นิ้วเข็นฆ่าเหล่าเทวดาตาเป็นเบือเลยหรือ
พระเจ้าค่ะ
เจ้านี่ได้ของดีแล้วเหิมเกริมไม่รู้จักใช้ในทางที่ดี ต้องขอเชิญพระนารายณ์ไปปราบมัน
ได้พบ ได้เจอกันแต่ ปางไหน อยากอยู่ใกล้ๆเธอจะได้ไหมขวัญใจของพี่อืมเธอนะคนดี ใจของพี่มอบไว้ ให้เธอ เธอทำให้พี่เพ้อ เธอทำให้พี่เพ้อ หลงรักเธอ ถ้าหากว่าใครมาพรากเธอไป จะมุ่งน้ำลุยไฟตามหา ไม่ว่านรกหรือบนสวรรค์ จะใต้บาดาลหรือในโลกา ชั่วกับชั่วกันพลิกดินสุดฟ้าพี่จะตามไปหา น้องยา จงเป็นของพี่เธอ เธอทำให้พี่เพ้อ
ใช่เส ข้านั้นมีเพียงแค่สองมือ ไหนเลยจะสู้ท่านผู้มีสี่มือได้ หากข้ามีฤทธิ์มาก ย่อมชนะท่านได้แน่ หากเจ้าคิดว่าพลังและอำนาจสามารถทำให้เจ้าชนะผู้ครองธรรมได้ เช่นนั้นให้ชาติหน้าเจ้าเกิดใหม่เป็นยักษ์สิบเศียร มีมือยี่สิบซ้ายขวาเหาะเหินบนอากาศ มีฤทธิ์เกรียงไกร แล้วตัวเราจะเกิดเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งสามโลก เมื่อลมหายใจของนนทกหมดลง จิตของมันก็จุติมาเกิดบนโลกมนุษย์ทันที
ทั้งหมดทำความเคารพ